สวัสดีค่ะ Good morning
Good morning นะครับ
Good morning ค่ะนี่วันนี้มามามาสองคนไอ้กำนันก็มา
มาสองแป๊บเดียว
มาสองแป๊บเดียว
เดี๋ยวกินมีผู้ชมกี่ท่านแล้ว มีผู้ชม
ยังยัง
ศูนย์ท่านอยู่ โอ้ อันนั้นดาวต่างหาก
อันดาวผู้ชมทำไมไม่ออกอ่ะ ไม่ออก
มีเดี๋ยวคงมีตรงนั้นแหละ
อันนี้ไงไงเอามาเอาละ โอ้โหสองท่านสิบสองแล้วจ้า
มีผู้ชม สองท่านสิบสอง
สิบสองละสิบสองละ มันเห็นไหมสองสิบสองแล้วก็ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดเออ
ยี่สิบสี่เหรอ สองสองยี่สิบสี่เหรอ
โอ้สองสองเลยอะเลขเลขออก
เลขออกอีกแล้ว พี่อย่าไปจุ <laughs> โอเคโอเคโอเค
อะยังเรา
ได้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 
กินได้เลย
โอเคโอเค
สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะวันนี้มามา อ่ายกกำลังสองคูณสองมากับแอดกำนันนะคะ
ยกกำลังสอง
<laughs> แอดกำนันมาแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวแอดกำนันมีโปรแกรมนะคะสวัสดีแอดกี้แอดกำนัน
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่พี่เอฟ
แหม
ซี นะครับผม
วันนี้สมศรีอ้อสีเหลืองถูกต้องละสีสีเหลืองถูกต้อง แต่ในความโบของเด็กหญิงสมศรีตรงนี้ตรงนี้ดูมีผีเสื้อ นี่ สวัสดีสองแอดสวัสดีค่ะนี่มีความโบด้วยนะคะนี่ใส่ มีผีเสื้อติดโบด้วย วันนี้สมศรีติดรับโปรแกรมนะคะแหม สวัสดี เก้าจุดเก้า โอ้วันนี้อะไรนะ Lazada Shopee
อ๋อเหรอ
เก้าจุดเก้า วันที่เก้า
เราไม่ค่อยได้ซื้อ
วันที่เก้าเดือนเก้า
อ่า
เอ อ วันที่เก้าเดือนเก้าสวัสดีแอดกี้แอดกำนันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้บรรยากาศอึมครึมนะครับ
อืม
ที่ศูนย์ช้างบรรยากาศอึมครึม
เหมือนจะหายใจไม่ค่อยออกไม่ค่อยเข้าท้อง
มันฝนใกล้จะตกไง
เออ
ที่ไหนสัญญาณดีกันบ้างเอ่ย ฝนตกไหมครับ พี่ๆแถวที่แถวบ้าน ช่วงนี้เพราะเป็นพายุอะไรนะ มีพายุเข้าทางภาคเหนือเนี่ย
ชื่อชื่ออะไรนะพายุอะ
ยางิยางิอะไรสักอย่างเนี่ยพี่
เออ
ถ้าจำไม่ผิด
นั่นอะ
ใช่
แอดกี้แอดกำนันและสุสีอ๋อสุสีผู้เชี่ยวชาญเมืองบาดาล
ยางิ โซบะ <laughs>
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้พี่วันวันนี้พี่เขาก็จะมาอยู่หนึ่งวันมาอยู่หนึ่งวัน
อืมโปรแกรมหนึ่งวัน
ฝึกเป็นควานช้างสมัครเล่นหนึ่งวันกับน้องสมศรีนี่แหละกับน้องโบสวยนี่แหละวันนี้ มาอยู่กับน้องโบสวย สวัสดีนะครับ
ไอโฟน สิบหก เปิดตัวค่ะที่ไหนรับผ่อนสิบหก สิบหก
<laughs>
<laughs> อ่านอ่านนะว่าผ่อนหกสิบงวด
สิบหกเปิดตัวแล้วเหรอ
โอ้โหสิบหกเปิดตัวแล้วถ้างั้นเดี๋ยวของแอนนี่ของเราสิบเจ็ดก่อนได้ไหมคะ
ขอสิบเจ็ดเหรอ
เออขอสิบเจ็ด
เราใช้อย่างอื่นได้
สิบหก <laughs> กทบไม่ตกค่ะนะแต่ลำปางก็ไม่ตกเหมือนกันนะคะแต่เหมือนจะตก
มันเหมือนจะเหมือนจะเนี่ย
มันครึ้มครึ้มมืดๆค่ะดูท้องฟ้าดูท้องฟ้ามันจะ
จริงๆมันเป็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะพี่เมื่อวานนี้ที่ทุ่งเกวียนที่ทุ่งเกวียนตกแต่ของเราไม่ตกตรงเนี้ย
อืม ใช่เออเออ อืม
ห่างกันนิดเดียวเอง
เขาบอกว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้า
ห่าง นะ ใช่ ห่างกันเพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกลนั่นแหละ
อะไรแหละอะไรแหละ โอ๊ย
แสนไกลไง
ก็มองครึ้มครึ้มสัญญาณชัดเจ
เป็นชื่อเป็นชื่อช้าง
นนะ อันนี้นี่ยังขโมยหญ้าให้สมศรีไม่ได้นะคะเพราะดูล้อที่ล้อเข็นว่างเปล่าค่ะตอนนี้
ว่างเปล่า
วันนี้ขโมยให้ไม่ได้นะคะ
เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้ตั้มตั้มเอามาให้แล้วหนึ่งมัดตรงนี้เนี่ย
อืม
ชกโชก วันนี้ย่ามาส่งเร็วนะพี่ผมว่า
เออ
รถเร็ว
วันนี้เร็วพวกนี้ไม่เห็นกองแบบนี้ละไม่มี
อ่า รู้สึกจะยังไม่มี
นี่ดูสมศรีกินอย่างอร่อยมากค่ะดูหน้าดูหน้าดูหน้าน้อง ยิ้มไปด้วยกินไปด้วยนะคะ
วันที่เก้าเดือนเก้าแล้วเหรอเร็วนะเนี่ย
นี่ อืมที่เก้าเดือนเก้าล่าจะสิ้นปีอีกละ
ใช่ใช่
ฝนตกเมื่อวานที่ไหนเอ่ยเนี่ยนะคะฝนตกเมื่อวานระยองโอ
ที่ระยอง
้ ระยองฝนตกเมื่อวาน
ระยองแถวแถวของพี่เขาอยู่ใกล้ๆทะเลด้วยเนาะ
เริ่มบทเพลงแรก ไม่กี้เหรอเพลงเลยอ่ะ
ห่างกันเพียงเอื้อมมือไง
อ๋อ <laughs> หลายละอันนี้อันนี้อันนี้หลงยุคแล้วนี่
พี่จะมาหลงยุคได้ไงมันก็ยุคยุคเดียวกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวก็ศูนย์เหรอ
เพลงใช่เพลงสมัยก่อนเนี่ยเพลงเนี้ย
โอ้นั่น จำไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้ความจำสั้น
ต้องจะต้องร้องให้มันหลบลิขสิทธิ์นิดนึง
แล้วยุคไหนวะยุคเก้าศูนย์
ยุคนั้นแหละ
ยุคนั้นแหละใช่ไหม
เพลงเขาออกจะโด่งดังยอดนิยมเลยนะ
เนื้ออุ่นเต็มตัวคลอดหรือยังคะตอนนี้ยังนะคะนางเนื้ออุ่นนี่
อาจจะเป็นเดือนหน้า
อาจจะเป็นเดือนหน้าเนาะ
คุ้นๆว่าเดือนหน้านี่ก็เดี๋ยวจะเริ่มไป
เริ่ม
อยู่ไม่แน่ใจว่าบริเวณป่าแบบที่น้ำเมยกับใบตองไปเลี้ยงหรือเปล่าแบบที่ที่เขาพาเข้าไปเลี้ยงในป่ากันอ่ะ
อ๋อแถบนู้น อืม
ก็จะอาจจะไม่ได้มาเดินบริเวณลานหรืออาบน้ำบริเวณลานก็จะเป็นการจัดการแบบส่วนตัวของพี่ควาน
ใช่มีการออกเดินออกกำลังกายเดินอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ
ถูกต้องไปไปไปกินในป่าพี่พาพาเลี้ยงในป่า
ภายในป่านี
พาเลี้ยงใน่ป่า
เริ่มแล้วเนื้ออุ่น
หมายถึงเนื้ออุ่น นะน้องสมศรีไม่ใช่น้องสมศรีนะ
อยากเลี้ยงผลไม้น้องสมศรีจัง ห่างแค่เพียงเอื้อมงวงมาแล้วเอื้อมงวงไม่ใช่เอื้อมมือ
ห่างแค่เพียงเอื้อมงวง
อันนี้มาละห่างแค่เป็นเอื้อมงวง สมศรีนี่ไม่สนใจแล้วค่ะตอนนี้กินอย่างเดียวเลยค่ะ
กินอย่างเดียวน้องสีอะ แต่วันนี้โบโบเขานี่ดูแบบอันนี้มากเลยนะอลังการผมว่า
อลังการอะ
มันตั้งมันเหินขึ้นอะ
แล้ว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 เห็นไหมมันจะเป็นโบใช่ไหมแล้วก็ผีเสื้อลมพัดเหมือนผีเสื้อมันกำลังจะบิน
กำลังบินเหรอ
เออ ลมมันพัดผีเสื้อ
สรรหาในน้องสีเนี่ย เป็นแบบ trendsetter ผู้นำเทรนด์
แผลควรเคนเป็นไงบ้างคะ
แต่ควานเคน
แผลไหนเอ่ย
น้องคาราเลน
แผล
อ๋อ
แผลแผลที่เท้า เอาละมูลีแล้วเว้ย
มูลี่น้องเคนใช่ไหมพี่กี้เนี่ยไม่ได้เลยนะ ต้องต้องอาจต้องกินน้ำอะไรใบบัวบกไปก่อนกินน้ำใบบัวบกไปก่อนแล้วกินเฉาก๊วย
น้ำใบบัวบกใบบัวบกก่อนแน่ ต้องกินน้ำใบบัวบกไปก่อน
ให้เย็นชุ่มฉ่ำ นะ ให้เย็นชุ่มฉ่ำ
น้องเคนนี่ต้องกินน้ำใบบัวบกก่อนนะคะเพราะแบบ ช้ำใน
ใช่ จริงๆน้องเขา move on ได้แล้วเนาะ move on ได้ง่ายเออ move on รวดเร็ว
มูออนได้แล้ว แผลอะไรเอ่ยเราต้องมีมีหลายแผลนะคะน้องเคนตอนนี้
อยู่กับลูกอยู่อยู่กับลูกสาวน้องเขาอะไรอยู่กับน้องใบบุญนั่นน่ะ move on ได้เร็ว
อ้าวชอบโบสมศรีแน่
วันนี้โบสวยวันนี้โบสวยจริงๆ
ยังไง มันเหมือนแบบผีเสื้อบินจริงๆนะแบบลมพัดอย่างเงี้ยนั่นๆๆๆกระพือกระพือกระพือ
แม่นแม่น
มาสีนอ
มีการดมมาทางเราด้วยนะพอเราคุยชื่อเนี่ย
นอ
เอ่ยชื่อปุ๊บดมมาทางเนี้ย
ดูสะบัดสะบัดมันสะบัด
<laughs> โยนมาทางเราแหละ
มาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแอดกี้ค่ะสวัสดีค่ะอะไรเราได้แล้ว อุ้ยจริงๆต้องทำ ทำเพลงไม่รู้จักเพลงเดี๋ยวเขารู้อายุเนาะเอ๊ะ
<laughs> แต่พี่กี้
อ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลยตัวเนี้ย
แต่พี่กี้ดันรู้จักเพลงแล้วอ่ะพี่กี้ไม่ทันหรอก
ดันรู้แล้วอ่ะเมื่อกี้ว่าจะไม่รู้ ตอนนี้รู้จักเพลงแล้วจ้า
ผมต้องคอยดูพี่เขานะพี่เขายังไม่มายังยังยัง
มาหรือยัง อ๋อ
ไปเรื่อยๆเพราะผมก็อยู่นี่แหละ
นี่นี่นี่
วันนี้เราก็เล่นอยู่ในลาน
หยังสมศรี
วันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ด้วยนะพี่นะ
ไม่ใช่ค่ะแอดใบบุญพาน้องเคนโตโคค่ะแอดไม่ใช่ค่ะแอด
เอาเหรอไม่ใช่เหรอคนละอัน
ไม่ใช่อ๋อนึกว่านึกว่าแผลที่อื่น
อ๋อ
โตโคใช่ไหมคะแผลที่เท้าอ๋อแผลที่เท้าแสดงว่าแอดมินนี่เข้าใจผิดเอง
โตโค อ๋อที่ที่ที่เคนเล่าให้ฟังวันนั้นอันนึกออกละนึกออกละ
เออเออ
นึกออกละ แต่เมื่อกี้ก็เดินมาเดินมาดีๆ
ใช่
ได้อยู่ไม่เป็นไรครับ
แสดงว่าแอดมินนี่เข้าใจผิดเองนะคะ หรือว่าอยากจะพูด
หนึ่งหนึ่งวันพันเหตุการณ์ด้วยแหละพี่เราก็เลยงง ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างกับพี่ควาน แต่ได้ข่าวว่าเด็กเหมือนจะไป พักพิงอยู่กับ คุณยายยมอะวันนั้นอะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เออมีตกใจนิดนึงอะ
โตโขเท้าเปิดเลยค่ะ มีแผลที่เท้าถูกต้องนะคะ
มีแผลที่เท้า ห้องกลฟุตน้ำจากเท้า
ตอนโดนเป็นแผลเคนบอกว่าไม่เป็นไรแต่พอทำแผลปุ๊บ
เจ็บเหรอโวยวายเหรอ
โวยวายอย่างโวยวายสุดๆค่ะ
ตอนนั้นมันตกใจไง บางคนเป็นแผลตกใจไม่เจ็บหรอก
ไม่เจ็บแต่โวยวายเราทำแผลโอ๊ยโอ๊ย
เออ พอหายตกใจแล้วก็จะเจ็บหายตกใจอ่ะ จริงๆเราถ้าถ้าแบบเวลาเจ็บปวดเงี้ยเนาะเราให้มีอาการอย่างอื่นเป็นจุดสนใจเนาะ
ให้มันชาไปเลยไหมแบบ แบบทำให้มันเจ็บแล้วมันชาไปเลยแบบมันมันมันจะมารู้สึกเจ็บอะไรเงี้ย
เออเออเออ จะทำยังไงก่อนดูแล้ว <laughs> ตกตกใจอยู่ตอนนั้น เคนน่าจะเดินเคนน่าจะเดินไปตรงนู้น